วันนี้เราก็มี item ใหม่มาอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ ตัวเครื่องทำน้ำแข็งยี่ห้อ Hicon นะครับ รุ่น HZB16A นะครับ มันทำน้ำแข็งเร็วจริง ๆ หรือเปล่า รวมไปถึงการกินไฟนะครับ ก็พยายามจะให้ละเอียดที่สุดนะครับ เครื่องทำน้ำแข็งยี่ห้อ Hicon นะครับ รุ่น HZB16A นะครับ วัสดุภายนอกนะครับหุ้มด้วยพลาสติก ABS นะครับ น้ำหนักตัวเปล่านะครับ อยู่ที่ประมาณ 7 กิโลนะครับ ก็ ใช้แรงยกประมาณหนึ่ง ไฟฟ้าที่ใช้งานนะครับ จะใช้กับไฟบ้านของ เราได้ทั่วไปเลย เป็นไฟ 220 โวลต์เนี่ยนะครับ ย่านการใช้งานก็บวกลบ 10%นะครับ น้ำยาหรือว่าสารทำความเย็นที่ใช้งานเนี่ยก็จะใช้เป็นน้ำยาประเภท R600A นะครับ ต่อไปมาดูกันที่ชิ้นส่วนภายนอกนะครับ ชิ้นส่วนแรกที่เราจะเห็นนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยอยู่แล้วว่าเป็นพลาสติก ABS ฝาที่ไว้สำหรับเปิดปิดเวลาเราตักน้ำแข็ง หรือว่าเวลาเราส่องดูน้ำแข็งนะครับ ก็จะเป็นฝาอย่างนี้ครับสีชามองเข้าไปในเครื่องได้ว่าตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่ในขั้นตอนไหนอยู่ ชิ้นส่วนต่อไปนะครับ ตัวบาสเกตนะครับก็จะไว้สำหรับรองรับแล้วก็จัดเก็บน้ำแข็งที่ผลิตเสร็จออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ตักน้ำแข็งนะครับ เป็นพลาสติกน่ารักมุ้งมิ้งดี ต่อไปก็คือถังก็คือชิ้นส่วนที่เป็นด้านหน้านะครับ ก็จะไว้สำหรับเก็บน้ำนะครับ ที่จะเอาไว้สำหรับทำน้ำแข็งของเรานะครับ ตามคู่มือเนี่ยจุได้ 2 ลิตรนะครับ ถ้า 2 ลิตรเนี่ยมันจะพอดีกับขีด max ที่เขามีในถังพอดีเลยนะครับ เราไม่ควรเติมเกินระดับ max นะครับ ถ้าเกินมันก็จะมาล้นที่ขอบตะกร้านะครับ แล้วก็จะไปโดนน้ำแข็งเราเดี๋ยวจะทำให้น้ำแข็งเราละลายเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะครับ น้ำ2ลิตรเนี่ยทำน้ำแข็งเยอะนะ เยอะพอสมควรเลยนะ เนื่องจากน้ำที่เราจะสูบมาเพื่อไปทำน้ำแข็งเนี่ย มันอาจจะมีสิ่งสกปรก ก็จะต้องมีตะแกรงก่อนเข้าปั๊มนะครับ มันไม่ได้ละเอียดขนาดจะใช้คำว่ากรองได้ ผมจะเรียกแค่ว่าตะแกรงแล้วกัน นี่ นี่ ประมาณ1ถึง 1.5 มิลลิเมตรนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปเนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นอ่างเก็บน้ำด้านบนแล้วกันนะครับ มันจะติดตั้งอยู่ที่ด้านบนใกล้ๆกับชุด evaporator ที่ทำน้ำแข็งนะครับ ซึ่งมองจากข้างนอกนี่มันจะมองยากนิดนึง แล้วก็จะมีชุดผมจะเรียกว่าเป็นชิ้นส่วนที่ไว้โกยน้ำแข็งแล้วกัน มันก็จะติดอยู่กับอ่างน้ำด้านบนนี่ จะเห็นว่า มันจะมีใบเล็กๆ อันนี้อยู่ เวลาทำน้ำแข็งเสร็จแล้วน้ำแข็งตกลงมาแล้วเนี่ยตัวชุดโกยน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะดันน้ำแข็งดันขึ้นมาเข้าไปที่ตัวบาสเกตที่รองรับน้ำแข็งนะครับ สายไฟของเครื่องเนี่ยให้มาประมาณเมตรหนึ่งเลยนะครับ ขนาดสายไฟก็ขนาด 0.5 square mil นะครับ หรือว่า 0.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ เป็น 3 สายนะครับ ก็คือ line neutral แล้วก็ ground นะครับ ก็จะเป็นขั้วแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นขั้วแบบของจีนนะครับ 3 ขา ซึ่ง เสียบกับปลั๊กบ้านเราไม่ได้นะครับ ก็จะต้องมีตัวแปลงนะครับ ซึ่งตัวแปลงที่เขาให้มาเนี่ย ใช้ได้เลยเขาแถมมาให้ในกล่องอยู่แล้ว แต่ว่าตัวแปลงของเขาที่ออกมาเนี่ยดันเป็นตัวแปลงแบบ 2 ขานะครับ ถ้าแนะนำนะครับผมก็จะแนะนำให้หาตัวแปลงที่เป็น 3 ขาแบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ พอมี 3 ขาแล้วเราก็สบายใจเรื่องระบบ ground นะครับที่เขาให้มาผ่านจากชิ้นส่วนภายนอกไปแล้ว ต่อไปก็มาดูชิ้นส่วนของระบบวัฏจักรการทำความเย็นนะครับ วัฏจักรการทำความเย็นเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ ก็คือปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำมีหน้าที่ดูดน้ำขึ้นมาจาก storage tank ของเราด้านล่างนะครับ ดูดน้ำขึ้นมาไว้ที่อ่างเก็บน้ำด้านบน เพื่อใช้ในเมนูของการทำน้ำแข็งแล้วก็ cleaning นะครับ ก็จะใช้เป็นปั๊มตัวเล็กๆนะครับ 12 โวลต์ DC อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็คือพัดลมนะครับ พัดลมก็จะเป็นไฟ 12 โวลต์ DC เหมือนกัน ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวอุปกรณ์ที่จะเป็นอุปกรณ์หลักก็คือคอมเพรสเซอร์นะครับขนาด 220 โวลต์ AC นะครับก็ไว้สำหรับอัดตัวสารทำความเย็นนะครับเพื่อสำหรับหมุนวนในระบบการทำความเย็นนะครับชิ้นส่วนต่อไปก็คือตัว evaporator นะครับ evaporator coil เรียกง่ายๆ ก็คือชุดคอยล์เย็นนะครับก็จะมีหน้าที่ดึงความร้อนออกจากน้ำนะครับ evaporator เนี่ยจะเห็นว่ามีเดือยออกมาเนี่ย9แท่งนะครับ ก็หมายถึงว่าเราทำน้ำแข็งได้ทีละ 9 ก้อนนะครับ ตัว evaporator เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวดึงความร้อนออกจากน้ำของเราเนี่ยเพื่อทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ อีกชิ้นส่วนหนึ่งก็คือเป็นมอเตอร์ไว้สำหรับเพื่อจะเอาตัวอ่างเนี่ยมารับน้ำสำหรับช่วงเวลาที่เราจะต้องทำน้ำแข็งนะครับ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นตัวกวาดน้ำแข็งเพื่อจะให้ลงไปอยู่ที่บาสเกตนะครับ ก็จะใช้มอเตอร์ตัวเดียวกันนะครับ ต่อไปมาดูที่แผง control panel ด้านบนนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ เราก็จะเห็นมีไฟสถานะ LED ทั้งหมดเนี่ย5ดวงนะครับ ดวงแรกทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นไฟ LED สีแดงนะครับ จับว่าน้ำแห้งนะครับ ก็คือถ้าในถังเราเนี่ยไม่มีน้ำนะครับ ก็คือหรือว่าน้ำแห้งเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนว่าระดับน้ำเราแห้งหรือไม่มีน้ำแล้วถ้าไม่มีน้ำจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีน้ำก็จะทำให้ตัวปั๊มเรานะครับ พัง มันอาจจะไม่พังในวันนั้นเลยก็ได้ครับ แต่มันจะทำให้อายุการใช้งานมันสั้นลง หรือถ้าดวงดีจริง ๆ มันก็อาจจะพังวันนั้นเลยก็ได้ครับ เสียงของปั๊มน้ำเวลามีน้ำกับไม่มีน้ำเนี่ยเราจะได้ยินต่างกันแน่นอนนะครับ อย่าให้มันแห้งแล้วกัน อย่างน้อยป้องกันปั๊มพัง ไฟดวงที่2นะครับ เป็นไฟสำหรับจับว่าน้ำแข็งเราเนี่ยเต็มนะครับ โดยมันจะใช้วิธีหลักการใช้เป็นแสงอินฟราเรดนะครับสองข้างนะครับ ถ้ามีน้ำแข็งไปบัง มันก็จะมองว่าน้ำแข็งเนี่ยเราเต็มแล้ว มันก็จะหยุดการทำงานทันทีเลยนะครับ พอเราตักน้ำแข็งหรือว่าน้ำแข็งมันละลายยุบหายลงไปนะครับ แล้วน้ำแข็งมันไม่ได้บังเซ็นเซอร์แล้ว ไฟตัวนี้มันก็จะดับลงไป แล้วมันก็สามารถทำน้ำแข็งต่อได้ครับ ต่อไปนะไฟดวงที่3นะครับจะสัมพันธ์กับปุ่มกดด้านซ้ายนะครับ ก็คือเป็นปุ่มสลับโหมดการทำงาน โดยโหมดการทำงานนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ โหมดแรกนะครับก็เป็นโหมดของการ standby นะครับ โหมดของการ standby เนี่ยไฟ LED จะกระพริบสม่ำเสมอนะครับ ต่อเนื่องดวงเดียวเลยนะครับ โหมดต่อไปก็คือโหมด cleaning นะครับ การจะเข้าโหมด cleaning ได้ก็คือเราต้องกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มด้านซ้ายเนี่ยค้างเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ เมื่อไฟ LED ติดค้างนะครับ แล้วก็ไฟ LED สีเขียวที่เหลืออีก 2 ดวงกระพริบสลับไปมา ก็แสดงว่าอยู่ในโหมด cleaning นะครับ ส่วนการทำงานของโหมด cleaning ก็คือปั๊มก็จะปั๊มน้ำขึ้นมาที่อ่างน้ำด้านบนนะ แล้วก็จะแช่ไว้สักประมาณไม่ถึง 1 นาทีนะครับ แล้วก็จะปล่อยน้ำลงมา แล้วก็จะทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะมากดเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด standby นะครับ และอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือโหมดที่เราจะใช้งานปกตินะครับ ก็คือ โหมดของการทำน้ำแข็งนะครับ โหมดของการทำน้ำแข็งกับโหมด standby เนี่ยเราใช้วิธีเลือกโดยการกดที่ soft switch นะครับ1ครั้ง ถ้ากระพริบแสดงว่า standby ถ้าติดค้างแสดงว่าเป็นโหมดทำน้ำแข็งนะครับ ส่วนทำน้ำแข็งเล็กหรือใหญ่ก็จะใช้ปุ่มด้านขวานะครับเป็นตัวเลือก ดวงที่ 4 ก็จะเป็นน้ำแข็งขนาดเล็กนะครับ ดวงที่ 5 ก็จะเป็นน้ำแข็งขนาดใหญ่ สรุปก็คือปุ่มซ้ายเป็นปุ่มเลือกโหมดสลับโหมดการทำงาน ปุ่มด้านขวาเป็นปุ่มเลือกขนาดน้ำแข็งนะครับ กด 1 ครั้งสามารถสลับโหมด standby กับโหมดทำน้ำแข็งได้ ส่วนจะเข้าโหมด cleaning ต้องกดค้าง 5 วิครับ คราวนี้มาดูที่ลำดับการทำงานของเครื่องตัวนี้นะครับ ว่า sequence การทำงานเนี่ยมันจะเริ่มจากอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับตัว shovel motor เนี่ยหรือว่าตัวมอเตอร์สำหรับอ่างเก็บน้ำด้านบนนะครับ ก็จะหมุนขึ้นไปเตรียมรองรับน้ำนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวปั๊มน้ำเนี่ยก็จะสูบน้ำขึ้นมาเก็บไว้ที่ตัวอ่างเก็บน้ำด้านบนนะครับ เมื่อน้ำเต็มที่อ่างเก็บน้ำด้านบนแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเริ่มวัฏจักรการทำความเย็นนะครับ หลังจากนั้นแหละเราจะได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานเลยครับ เสียงคอมเพรสเซอร์จะทำงานพัดลมของ condensing unit หรือว่าชุดคอนเดนเซอร์เนี่ยทำงานนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้เวลาตามขนาดที่เราเลือกไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีระบบของการปลดน้ำแข็งออกมา ก็คือจะ stop ตัว condensing unit นะครับ มันก็จะทำให้น้ำแข็งเนี่ยโดนปลดออกมาเป็นราวเลยครับ เนื่องจากอุณหภูมิจากเดินที่มันเย็นอยู่เนี่ยแล้วมันหยุดเย็นกระทันหันนะครับ มันก็ทำให้น้ำแข็งเนี่ยหลุดออกมาจากชุด evaporator นะครับ พอหล่นลงมาปุ๊บก็จะมีตัว shovel motor นะครับคอยกวาดน้ำแข็งลงไปที่บาสเกตของเรา หลังจากนั้นก็จะเป็นการเริ่มวัฏจักรต่อไปนะครับ โดยผมจะเรียกการทำงาน 1 รอบเนี่ยผมจะเรียกว่า1 cycle นะครับ โดย1 cycle เนี่ยจากที่ผมได้จับเวลาดูเนี่ยถ้าทำน้ำแข็งก้อนเล็กเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 7 นาทีครึ่งถึง 8 นาทีนะครับ ส่วนน้ำแข็งก้อนใหญ่เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 9 นาทีครึ่งถึง 10 นาทีนะครับ เวลาอาจจะไม่ได้เป๊ะกันทุกเครื่องนะครับ อาจจะขึ้นอยู่กับแผงวงจรหรือว่าแผง timer เขาคิดว่าไม่น่าจะเป๊ะขนาดนั้นนะครับ อาจจะมีเหลื่อมๆกันบ้างครับ แต่คงไม่ได้เยอะมากเกินแบบ 4-5 นาทีขนาดนั้น ดูจากขนาดเนี่ย เล็กกับใหญ่เนี่ยแรก ๆ อาจจะดูต่างกันนะครับ แต่ว่าพอเริ่มใช้งานไปสักพักเนี่ยตัวผมเองเนี่ยใช้งานจริงๆจริงๆจังๆเนี่ยประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว รู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือมองออกครับว่าอันไหนเล็กอันไหนใหญ่ จากที่ใช้งานจริงเนี่ย น้ำแข็งตัว 1-2 cycle แรกเนี่ยเรียกว่าโคตรปวกเปียกเลย มันแทบจะใช้งานไม่ได้อะช่วง cycle แรกกับ cycle 2เนี่ยผมก็จะไม่เอาเก็บไว้ในบาสเกตหรอก ผมก็จะปล่อยให้มันลงไปที่ storage tank ก่อน เพื่อลดอุณหภูมิของน้ำป้อนของเราให้มันต่ำลงก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ย cycle ที่ 3 ขึ้นไปเนี่ยโอเคเลยเป็นน้ำแข็งที่เรียกว่าน้ำแข็งจริงๆอ่ะแล้วเครื่องนี้นะครับมันก็จะดีตรงที่ว่าเวลาน้ำแข็งถ้ามันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้อุณหภูมิ ambient ในเครื่องตัวนี้มันจะอยู่ต่ำกว่า 15 องศานะครับทำให้น้ำแข็งเราอ่ะไม่ได้ละลายเร็วขึ้นนะครับปล่อยเครื่องทำงานทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ามันละลายเดี๋ยวมันก็ทำใหม่ทดแทนมาให้เองนะครับส่วนเหมาะกับบ้านแบบไหนผมว่าถ้าอยู่กันไม่เกิน 3 คนเนี่ย ผมว่ายังพอรับได้อยู่นะแต่ถ้า 4-5 คนขึ้นไปเนี่ยผมว่าก็อาจจะทำได้ไม่ทันใจเท่าไหร่นะครับต่อไปก็จะน่าจะเป็นเรื่องที่คนกังวลหรือ concern ประมาณหนึ่งในเรื่องของการกินไฟนะครับบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยระหว่างตัวเครื่องทำน้ำแข็งกับตู้เย็นบ้านเราทั่วไปไม่ต่างกันเลยบางทีตัวนี้จะกินหนักกว่าด้วยตัวนี้เมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยกินไฟประมาณ100วัตต์กว่าๆเลยนะครับตู้เย็นที่บ้านผมเนี่ย 6.4 คิวเนี่ยช่วงคอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยกินไฟแค่ประมาณ95วัตต์เองนะครับคือถ้าเทียบแล้วตัวนี้กินกว่านะครับแต่ว่ามันก็จะต่างกันที่ตู้เย็นเราใช้ทั้งวันนะแต่อันเนี้ยเราไม่ได้ใช้แบบทั้งวันมันก็จะทำน้ำแข็งเต็มแต่มันก็หยุดแต่มาดูกันดีกว่าว่าการทำน้ำแข็งใน1 cycle 1ชั่วโมง2ชั่วโมงหรือทำน้ำแข็งแก้วหนึ่งเนี่ยกินไฟเท่าไหร่หลังจากที่ผมได้เก็บข้อมูลมานะครับใน1 cycle เนี่ยมันจะมีการทำงานทั้งหมดผมแยกมาเป็น3การทำงานนะครับการทำงานแรกนี่ก็คือช่วงที่สารทำความเย็นเต็มระบบนะครับการทำน้ำแข็งที่เป็นก้อนใหญ่เลยนะครับการกินไฟที่เปลืองที่สุดนะครับ1 cycle เนี่ยก็จะเริ่มโดยที่ shovel motor เนี่ยก็จะหมุนอ่างเก็บน้ำขึ้นมานะครับหลังจากนั้นปั๊มน้ำก็จะเติมเข้ามาในอ่างเก็บน้ำด้านบนแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยตัวคอมเพรสเซอร์แล้วก็ condensing unit จะทำงานแบบเต็มระบบหมดเลยช่วงนี้จะกินเวลาประมาณ1นาทีเวลา1นาทีเนี่ยจะกินไฟที่120 วัตต์นะครับชุดคอมเพรสเซอร์แฟนแล้วก็ปั๊มทำงานพร้อมกันเนี่ย120 วัตต์เป็นเวลา1นาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงานนะครับก็จะเป็นแค่ระบบของวัฏจักรการทำความเย็นนะครับก็จะเหลือแค่คอมเพรสเซอร์กับ condensing unit นะครับสองตัวนี้ทำงานพร้อมกันกินไฟที่110 วัตต์นะครับก็คือตัดกำลังไฟของปั๊มกับมอเตอร์ออกไปช่วงนี้ถ้าเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่จะใช้เวลา8นาทีนะครับในการทำน้ำแข็งนะครับอาจจะลดหลั่นก็แล้วแต่ดวงของคนที่จะได้ timer ชุดไหนไปเมื่อครบตามเวลานะครับจะเป็นช่วงของการปล่อยน้ำแข็งนะครับช่วงปล่อยน้ำแข็งเนี่ยคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะไม่หยุดทำงานนะครับจะไม่มีการ start stop คอมเพรสเซอร์นะเนื่องจากการ start stop คอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะ take กระแสสูงมากนะครับก็จะมีตัว solenoid valve เนี่ยเป็นตัวที่ไว้สำหรับตัดต่อระบบการทำความเย็นแทนนะครับซึ่งช่วงการปล่อยน้ำแข็งเนี่ยก็จะหยุดตัวชุดแฟน condensing unit นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กินไฟหนักมากนะครับคือประมาณ140วัตต์เลยนะครับแต่ในช่วงการทำงานช่วงนี้เนี่ยมันกินเวลาแค่ประมาณ30วินาทีนะครับหลังจากรวมมาแล้วแปลงเป็นหน่วยกิโลวัตต์อาวนะครับก็จะได้การอัตราการกินไฟนะครับใน1 cycle เนี่ยก็คือ 0.01783 กิโลวัตต์อาวนะครับเราได้จำนวนหน่วยในการใช้ไฟต่อ1 cycle แล้วนะครับถ้าทำน้ำแข็ง1ชั่วโมงเราก็จะใช้ประมาณ6 cycle นะครับ6 cycle ใน1ชั่วโมงเนี่ยเราจะใช้ไฟ 0.107 กิโลวัตต์อาวนะครับก็คือ 0.107 หน่วยครับตีว่าใน1ชั่วโมงเนี่ยถ้าค่าไฟตามบ้านเราหน่วยละ5บาทก็จะเสียตังค์ประมาณ53สตางค์ประมาณนี้ครับในการทำน้ำแข็ง1ชั่วโมงนะครับในแก้วเยติทั่วไปนะ1แก้วเต็มๆเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าจะคิดกันว่าต้นทุนค่าไฟในการทำน้ำแข็งก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน1บาทนะครับต่อน้ำแข็ง1แก้วเยติข้อแนะนำแล้วก็ข้อควรระวังนะครับข้อแรกนะครับก็ควรใช้ปลั๊กแปลงที่มีสายดินนะครับก็คือแบบนี้นะครับในเมื่อเขาต่อดินมาให้แล้วเราก็ควรจะใช้ให้มันคุ้มค่านะครับเขาผลิตเครื่องมาเพื่อ save เราและเราก็ควรจะ save ชีวิตเราเองบ้างผมก็จะมาวัดให้ดูว่าเขาต่อดินให้เราจริงหรือเปล่านะครับด้านหนึ่งผมจะสัมผัสกับขา ground ไว้นะครับไฟฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งไปในทางที่สะดวกเสมอนะครับ ถ้ามีสายดินแล้วยังไงสายดินก็สะดวกกว่าตัวเราแน่นอนครับ เพราะมันเป็นสายไฟ ถ้าเกิดเราไปสัมผัสในช่วงเวลาที่มีไฟรั่วครับ มันจะเดินทางไปกับสายดินได้เร็วกว่าตัวเรา แต่ถ้าเราไม่มีสายดินนะครับ มันก็จะเดินทางได้ไปกับตัวเราสะดวกที่สุดแล้วครับ ตัวเราก็จะกลายเป็นสายไฟ เราก็จะไหม้ได้ อันนี้ผมจิ้มไปที่ชุด evaporator นะครับ ที่เป็นก้อนผลิตน้ำแข็ง9แท่งเนี่ย บางทีเราจะอาจจะไม่ได้สัมผัสโดยตรงนะครับ แต่เราไปสัมผัสผ่านน้ำนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่เราจะตักน้ำแข็งแล้วน้ำมันไหลลงมาพอดีจริงๆมันก็เกิดได้ยากนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามหลีกเลี่ยงครับอย่าให้มันเกิดดีกว่า ก็ต่อสายดินไว้ครับ แล้วก็จะมีด้านหลังนะครับ มันจะมีแผงเหล็กโผล่มาประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ตรงขั้วสายด้านหลัง ชุดนี้ก็ลงดินถึงนะครับ เผื่อถ้าวันหนึ่งมันมีน้ำขังบริเวณเครื่องเนี่ยครับ แล้วเราไปโดนน้ำมันก็จะไม่ช็อตถึงเรา มันก็จะลงดินไป พยายามใช้ตัวแปลงที่เป็นสายดิน ข้อต่อไปนะครับ เราไม่ควรไปสัมผัสกับชุด evaporator โดยตรงนะครับ คือถ้าเราสัมผัสตรงๆเนี่ย มันอาจจะเกิดการ burn ชนิดหนึ่งที่เราเรียกกันว่า cold burn นะครับ มือเราเลยที่เข้าไปโดนโดยตรงนะร่างกายเราจะโดนดูดความร้อนออกไปได้เร็วมากๆเลยนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ถ้าเราตะแคงเครื่องคว่ำเครื่องอย่างน้อยเนี่ยควรพักเครื่องนะครับ ถ้าตะแคงเครื่องคว่ำเครื่องเนี่ยผมแนะนำเลยต่ำๆเนี่ย12 ชั่วโมงขึ้นไป แนะนำเลยนะครับ เอาแบบ safe ๆเลย อย่าเพิ่งใช้เหมือนกัน อดใจรอไปแป๊บหนึ่ง แต่ถ้าเป็นแค่การแบบเคลื่อนย้ายยกแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยสัก 2 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงก็โอเคแล้ว เพราะว่าเวลาเราตะแคงหรือเราคว่ำอะไรเนี่ยตัวน้ำมันคอมเพรสเซอร์แล้วก็สารทำความเย็นเนี่ยมันอาจจะไปกองกันที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ยิ่งจุดสำคัญเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เราเรียกกันว่า cap tube หรือว่าตัว expansion valve นะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์สำหรับฉีดน้ำยาในสถานะของเหลวให้เป็นฝอยนะครับ ตัวนี้คือรูมันเล็กมาก คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็รอให้ชุดน้ำมันคอมเพรสเซอร์สารทำความเย็นเนี่ยมันไหลเซตตัวกลับมาอยู่ที่กองที่คอมเพรสเซอร์ก่อน ข้อต่อไปนะครับใช้น้ำเปล่าเท่านั้นนะครับ อย่าไปพิเรนใช้น้ำอื่นนะครับ อย่าไปเอาน้ำเป๊ปซี่อย่าไปเอาน้ำหวานเลยมาทำนะครับ การทำน้ำแข็งในช่อง freeze ในตู้เย็นเนี่ยมันไม่ได้มีปั๊มนะครับ เราแค่ไปวางไว้เฉยๆในช่อง freeze แต่ว่าตัวนี้มันมีปั๊มนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีน้ำหวานเป๊ปซี่เข้ามา มันมีความเหนียวนะครับ อันตรายกับปั๊มได้นะครับ เพราะปั๊มมันจะเป็น impeller เป็นใบพัดเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดมันเหนียวพังหรือมันติดขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้มกัน อย่ากินน้ำแบบนั้นแช่ช่อง freeze เถอะครับ แล้วก็จุดติดตั้งนะครับ ไม่ควรจะตั้งไว้ที่ต่ำๆที่พื้นนะครับ คือการระบายน้ำเนี่ยมันระบายน้ำยากต่อไปมาดูที่ข้อดีข้อเสียนะครับ เป็นข้อติแล้วกันนิดๆหน่อยๆ อย่างแรกนะครับ น้ำแข็งเนี่ยเขาโฆษณาไว้เลยว่า 6-13 นาทีเนี่ยได้น้ำแข็ง ก็บอกว่าจริงครึ่งหนึ่งแล้วครับ เพราะว่า 6 นาทีถึง 13 นาทีเนี่ยเราได้น้ำแข็งแน่ๆแล้วครับ ประมาณ 1 ชุด มันเป็นน้ำแข็งที่ปวกเปียกมาก ก็แค่เป็นจุดตินะครับ แต่ไม่ได้เป็นข้อเสียหายอะไร อีกข้อหนึ่งก็คือช่วงที่น้ำแข็งมันยังไม่ได้เต็มดีนะครับ แต่มันดันมีบางก้อนเล็กๆไปขวางอยู่ก้อนเดียวอ่ะนิดๆนึง แล้วมันไปบังช่วงไฟอินฟราเรดพอดี มันก็หยุดการทำงานไปเลย แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับการใช้งานนะครับ การทำงานน้ำแข็งมันไม่ต่อเนื่องนั่นเองครับ จากที่ผมใช้เนี่ยผมเจอปัญหาหนึ่งสดๆร้อนๆเลย ผมทำต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คือทำไปก็กินน้ำแข็งไปครับผมทำ5-6 ชั่วโมงเนี่ย แต่มีอยู่วันหนึ่งอยู่ดีคอมเพรสเซอร์ก็หยุดการทำงานไปดื้อๆเลย เครื่องก็ไม่ทำอะไรต่อ พัดลมก็ทำไป แต่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำแล้วนะครับ ก็เดาได้ว่ามันน่าจะร้อนเกินจนเทอร์โมสตัตในตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันทำงาน แว็บแรกเนี่ยผมคิดว่าเอาแล้วนึกว่าเครื่องพังแล้ว ก็มาลองคิดดูอะเราใช้งานมันน่าจะหนักประมาณหนึ่งแล้วผมไปวัดลมที่มันออกจาก fan condensing unit เนี่ยขณะที่คอมเพรสเซอร์หยุดทำงานไปพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมวัดลมดูนี่ประมาณ 38 องศา ผมว่ามันก็คงทำงานจนมันร้อนอ่ะมันทำงานหนักไป ผมก็เลยหยุดทำงานมันก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วผมก็ลองทำน้ำแข็งใหม่ แล้วมันก็กลับมาทำงานได้ปกติครับถ้าสมมติใครเจอเหตุการณ์เดียวกันนะครับก็ลองดูนะครับพักเครื่องสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงดูก่อนแล้วค่อยเริ่มใหม่แต่ก็ไม่ได้เจอทุกครั้งนะครับข้อดีหรือว่าเป็นข้อเด่นของมันเลยอันแรกนะครับเร็วกว่าตู้เย็นแน่นอนครับเราซื้อมาเพื่อทำน้ำแข็งครับแล้วเร็วกว่าตู้เย็นแน่นอนอยู่แล้ว ข้อ 2 ก็คือเราจะได้น้ำแข็งที่เรามั่นใจว่ามันสะอาดแน่ๆครับจะสะอาดขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับน้ำที่เราใช้นะครับน้ำดิบน้ำป้อนของเราที่เราใช้นะครับผมเองเนี่ยผมก็จะมีกรองน้ำที่บ้านแต่สำหรับบางท่านก็อาจจะซื้อเป็นน้ำขวดอย่างถ้าเราแช่ในตู้เย็นเนี่ยช่องฟรีซมันไม่ได้ปิดสนิทใช่ไหมครับแล้วเราแช่รวมทุกอย่างทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่มันก็อาจจะมีกลิ่นมาปน อยู่ในกลิ่นน้ำแข็งเราก็เป็นได้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าภูมิใจกับสิ่งที่เราเลือกซื้อมาก็คือการสูญเสียหรือว่า loss เวลาเราซื้อน้ำแข็งเนี่ยเราจะกินน้ำแข็งได้ไม่เกิน 80% ของมูลค่าเงินที่เราซื้อมาหรอกครับกว่าจะถึงบ้านเนี่ยมันจะละลายก่อนแล้วก็ช่วงที่เราแช่ฟรีซไว้เนี่ยหรือบางทีมันแข็งเป็นปึกเราก็ไม่ได้กินนะครับเราก็จะทิ้งไปแต่เครื่องนี้ถ้าเรากินไม่ทันนะครับน้ำแข็งมันก็จะละลายหยดลงไปเป็นน้ำเดี๋ยวมันก็ทำให้เราได้ใหม่นะครับมันก็จะอยู่วนอยู่ในลูปนี้จนกว่าเราจะทำใหม่แล้วเราตักไปกินใหม่ คราวนี้จุดคุ้มทุนเนี่ยโหมันคิดยากนะครับถ้าเราว่าจะซื้อแล้วจุดคุ้มทุนมันอยู่ที่จุดไหนนะหลักๆที่การซื้อเราซื้อด้วยความสะดวกนะครับเราไม่ได้เลือกซื้อที่ว่ามันคุ้มกว่านะครับเราซื้อที่ว่ามันสะดวกกว่าแต่ถ้าจะให้มานั่งคิดกันเยียงจังเนี่ยผมให้เลยว่าประมาณ1แก้วเซเว่นนะครับน่าจะ8-9 บาทเนี่ยถ้าต้นทุนที่การทำน้ำแข็งจริงๆนะครับต้นทุนของวัตถุดิบนะครับก็คือค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ1.50 บาทแก๊ปส่วนต่างก็จะอยู่ที่แก้วละประมาณ6บาท7บาทนะครับราคาเครื่องก็ซื้อมาประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับคุณคงต้องกินน้ำแข็ง 300-400 แก้วครับถึงจะคืนทุนจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องทำน้ำแข็ง Hicon HZB16A นะครับถ้าดูจบคลิปแล้วก็น่าจะพอมีข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจดูนะครับว่าคุ้มค่าในการซื้อไหมจะซื้อดีหรือเปล่ายังไงก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับหรือว่าใครมีปัญหาปรึกษาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็จะมาแชร์วิธีการดูแลรักษาต่ออีกทีนะครับยังไงก็ฝาก Subscribe ช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ